สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็มารีวิวนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยฮอร์โมนสำหรับฉีดทางใบนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ได้ไว้วางใจสั่งฮอร์โมนชนิดน้ำทางใบชนิดฉีดนะคะ ไปทดลองใช้นะคะ ก็วันนี้ได้จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณท่านดรวิวัฒน์นะคะ คุณลินนะคะ คุณสรนุชนะคะ คุณ วงศานะคะ คุณณัฐนันท์นะคะ คุณรานะคะ แล้วก็ คุณมกิจเจริญนะคะ แล้วก็ ท่านพันเอกสมพงษ์นะคะ แล้วก็ คุณนิรันดร์นะคะ คุณจรัญนะคะ ก็อีกหลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้ส่งไป ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ขวดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการไว้วางใจฮอร์โมนปุ๋ยชนิดน้ำบำรุงใบบำรุงยอดนะคะ ก็สำหรับ เพื่อนๆที่ ได้โทรเข้ามารอบหลังเดี๋ยวดาวก็จะจัดส่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ยังต้องการฮอร์โมนชนิด ปุ๋ยฮอร์โมนชนิด น้ำฉีดทางใบนะคะ ก็ โทรเข้ามาหาดาวได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เบอร์โทรที่ดาวขึ้นให้หน้าจอนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการรับชมทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เลยเนี่ย ตอนนี้มันมันลดลงเนี่ยก็คือมันต้องหยดลงไปเป็นอันตรายเลยนะ
Ya ni gas.